น้องมายูทำหน้าจ๋อยเลยแหละค่ะ ไม่ยอมถ่ายภาพหลังคุณแม่เมย์บังคับให้ใส่ชุดไทยค่ะ เป็นที่รู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับสาวน้อยอย่างน้องมายูลูกของคุณพ่อหนุ่มกรรชัยและสาวเมย์ปฏิดา ด้วยความที่พ่อแม่อยู่ในวงการบันเทิงแล้วเธอก็จะมีตำแหน่งการเป็นนางเอกคงไม่ไกลเกินตัวละค่ะ เพราะว่าก็มีคุณแม่ช่วยเทรนน้องอยู่ตลอดนั่นเอง เมื่อวันที่ 30 ตุลาคมที่ผ่านมาสาวเมย์เอง ได้มีการโพสต์ภาพของน้องมายูลูกสาว ผ่านทางอินสตาแกรมเป็นการบ่นว่าน้องมายูนั้นไม่ยอมแต่งตัวสวยๆค่ะ โดยบอกว่าจะยอมให้แม่ใส่ชุดร้องไห้ไม่ยอมใส่เป็นเวลานาน คนอื่นเขาอยากใส่ชุดสวยๆ คืนนี้บอกไม่เอา กลัวคันชุดนี้คือสวยมาก แม่เลือกเองแล้วไม่คันตบตีกันตั้งหลายแสนมาก ขอถ่ายรูปก็ไม่ให้ แต่แม่อยากบอกว่าหนูสวยมาก วันหนึ่งถ้ามายูย้อนกลับมาดูตัวเอง หนูจะรู้ว่าแม่ทำทุกอย่างให้หนูแล้วจริงๆ รักนะ #ลอยกระทง หลังจากนั้นก็มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์เพียบเลยล่ะค่ะ